ไม่ว่าจะสมัยโบราณหรือสมัยนี้ การคบชู้ถือว่ามีความประพฤติที่ผิดศีลธรรมและผิดกฎหมายบ้านเมือง บ้านเมืองก็ได้หาทางป้องกันและลงโทษโดยการออกกฎหมายต่างๆใช้บังคับ แต่ถึงกระนั้นก็ยังมีผู้ประพฤติผิดอยู่เสมอ และคงจะประพฤติผิดต่อไปตามคำโบราณที่ว่า ตราบเท่าที่พวกผีมันยังปั้นลูกอยู่ ในหนังสือประวัติศาสตร์ธรรมชาติ และการเมืองแห่งราชอาณาจักรสยาม ในแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยนิโคลาแชเวส ได้กล่าวถึงผู้หญิงไทยในสมัยนั้นว่า ไม่ค่อยจะมีใครนอกใจสามีนัก เพราะการคบชู้สู่สาว กฎหมายในบ้านเมืองไทยมีโทษหนักมาก และสามีสามารถจะฆ่าภรรยาและชายชู้ได้โดยไม่ผิดกฎหมาย เนื่องจากผู้หญิงไทยนั้นมีความซื่อสัตย์ต่อสามี ดังนั้นชีวิตครอบครัวจึงไม่ค่อยมีการหย่าร้างกัน และถ้าสามีภรรยาคู่ใดหย่าร้างกัน ก็ถือว่าเป็นเรื่องไม่ดี จะได้รับการติฉินนินทา